เอาละครับผมสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่ใน Biohazard โฟร์ นะครับผมหรือ Resident Evil ภาคสี่นั่นเอง ครับผมจาก part ที่แล้วเนี่ยอ่าอันนี้ผมกลับมา save save ล่าสุดนะครับผมคือ ที่ว่าผมเล่นเขาเรียกอะไรนะ เล่นแล้วเสียงเสียงไมค์มันไม่เข้ามาในคลิปด้วยอย่างเงี้ย แล้วผมไปเล่นใหม่ตรงนั้น แล้วก็กลับมาใหม่ตรงนี้นี่คือ save ล่าสุดนะครับผมให้ดูของข้างในก่อนว่า มันเบิกบานขนาดนี้ไง <laughs> ไม่กลับมาเล่นมันก็ไม่ได้แล้วไง คือมันเบิกบานขนาดนี้ก็ต้องกลับมาเล่นยังไงล่ะ โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปต่อกันเลยนะครับ จดหมายมีรอยลิปสติก แล้วก็มีเสียงจือ โอเคจดหมายจากเอดานะครับผมแต่ว่า ต้องขอประทานโทษที่ว่าผมไม่สามารถแปลให้ทุกๆท่านฟังได้ อูรูตุตุอีกแล้ว ลูกซองเลยลูกซองมีไหม แอแอแอ พี่ตัวใหญ่ ลงไปนอนกองด้วยกันนั่นแหละ เออนี่ระเบิดไฟชาปนกิจ ชาปนกิจข้างหลังไปแล้วก็เออเปิดโล่เด็ โล่มันยังไงโล่มันยังไงล่ะ เออมาแล้วก็ต้องนอนต่อวะล่ะ เออผมมี critical ไงยิง critical ใช่ไหม อ้าวตายห่าซะแล้วมีไหมมีไหม ไม่มีนะ หกคล้มอยากจะเข้าไป suplex วะเขาเรียกว่า suplex วะ follow me ไม่เป็นไร เฉือน เฉือนเฉือน คลิก รู้จักคลิกไหม โอเค หยุดรอตรงนี้รอตรงนี้ก่อน ผมจะดันก่อน คือกดกดมันแรงมากนะกดมันแรงมากเลยนะ โอเคต่อไปก็ยิงเลย ยิงเอาตายยังตายแล้วรอรอกระโดดกระโดดมา เงี้ย โอเค follow me เติมกระสุนก่อน อือฮึต่อไปก็ ถืออะไรดีอะ พี เอ็ม พี แล้วกันถือไว้ก่อนผมว่าสบายใจกว่าเวลาถือ พี เอ็ม พี ไว้แมวเล่นกัน ทุกคนครับเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ถ้ามีเสียงรบกวนจากแมวน้อยก็ต้องขอประทานอภัยอูรูตัวตัวอีกอะ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผม เตะ อ่าฮะ เนี่ยไอไอตัวไอตัวกดเมื่อกี้มันมาจากไหนก็ยังไม่รู้เลย ไอหน้าไม้ไอหน้า ไม่ได้ไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้ ปะโถทำไมต้องงอกด้วยล่ะงอกทำไม งอกสอง งอกอีกตัวไหม งอกอีกตัวไหม เออลูกสองกระสุนเยอะ เฮ้ย ชักชักจะไม่พอใจแล้วนะ เฮ้ยเห็นปืนแล้วมันน่าใช้ไหม เฮ้ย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 ตวัดขนาดนี้ เอาไปเลย ถ้าตวัดขนาดนี้ก็เอาไปเลย ไม่ให้ของด้วยมันเปลืองเปลืองเปลืองเนื้อเปลืองตัวไม่รู้เหรอ เอขอเวลาแป๊บนึง ขอเวลาแป๊บนึง อ่ะกลับมาแล้วไปถอดปลอกคอแมวมา <laughs> คือมันเล่นแมวมันเล่นเสียงดังอ่ะผมไม่รู้ว่าเสียงเข้าคลิปหรือเปล่านะแต่ว่า ผมไม่อยากให้มีเสียงอะไรรบกวนไง คือแบบระหว่างยิงกันอยู่มันๆเงี้ยแล้วก็กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไปด้วยมันจะสนุกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ ไม่ได้ ลิดรอนสิทธิเสรีภาพของแมวแต่อย่างใดนะ <laughs> แมว โอเคอ่าแอชลีย์แอชลีย์มายืนตรง ตรงนี้แล้วกันแล้วก็รอ
Wait.
แล้วก็อย่างนี้ โอเค โอเคผมทำอย่างนี้ไปเลย เอาจะยิง โอเคสองตัวเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พลาดไปแล้วก็พลาดไป เฉือนเฉือนเฉือนมีดแรงมีดแรงกว่าปืนจำไว้มีดแรงกว่าปืน เออยิงกูต่อหน้าไปละ เออเออเออประหยัดเฮ้ยถือเกินถือเกิน
Follow me.
ผมว่าโดนไม่ต่ำกว่าพัน damage อะไม่ตาย <laughs> พันเลยเหรอวะ โอเคขอ อืมเรียบร้อยแล้วก็ reload อันนี้สองร้อยห้าสิบยังวะสองร้อยห้าสิบแล้ว เติมไม่ได้แล้ว อ๋อมันเหลือแค่ Exclusive ลืมไป อันนี้ผมอัพจนเหลือ Exclusive ที่ต้องอัพแล้วนะ โอเค เข้า cutscene
Looks like this is it.
Ugh, it stinks.
Sure does.
No way, Leon.
ไม่มีทางลีออนมีสิ โดนแล้ว ซูมซูม
Are you out of your mind?
I knew you'd be fine if you landed on your butt.
You... What is this?
นี่อะไรอ่ะ
Let's go.
เออเดี๋ยวมันก็รู้ แอบแอบยึกยึกเปิดประตูนะยึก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 เปิดประตู ควับ ขึ้นมาอย่างเท่ อย่า
That thing!
นั่นมันอะไรอะลีออน ไม่รู้นะผมแปลมั่วผมพูดไปเรื่อยๆ <laughs> งั้นก็มารอนี่ ปิดไปก่อนเพื่อความปลอดภัยนะเพราะว่ามันเปิดเปิดประตูได้ เออแต่ว่า แต่ว่า นี่แน่เราอยู่ใกล้ลูกกรงไม่ได้นะมันมันสามารถดึงเราไปง่ำได้นะ เฮ้ย ทำไมไม่โดนล่ะยิงผ่านลูกกรง เออ เดี๋ยวมึงก็ตายละเดี๋ยวมึงก็ตายละ เออระเบิด ไม่ระเบิดว่ะ เออกระเดิดไปกระเดิดไปเล็งไม่ตรง โอเค ผมเน้นความปลอดภัยเป็นที่หนึ่ง ถ้าไม่ปลอดภัยก็ ไม่อยากจะเล่นมัน <laughs> สองหมื่นล่ะยังมีอีกตัวนะยังมีอีกตัว เออเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรข้างล่าง ผมหลอนเหรอ เออไอเราก็นึกว่ามีอะไร มาแอชลีย์มาช่วยหน่อย ดึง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 เอา เอื้อ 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 เอื้ออืม เออโอ้ยไกลจัด เอ้ย ล่วงแอชลีย์รอนี่นะ บอกให้รอนี่ เก็บเก็บเก็บ อ่า ไม่รู้มั้ง อุ้ยไม่โดนไม่โดน เอ้ย เออตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สามไม่โดน ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ล้มไป โอ้โหจัดการง่ายจัดเลย <laughs> แต่หมดกระสุนไปเยอะเหมือนกันนะ ตัวละสองหมื่นอ๋อ เมื่อกี้ผมเดินไปเช็คไงเดินเช็คว่ามีของอยู่ไหม ตัวละสองหมื่นสองหมื่นจ้า ช่วยกันหน่อยแอชเล่ช่วยกัน พอแล้วมั้ง พอได้ยัง อีกหน่อยอีกหน่อยอ่ะแอชลี่อ่ะอ่ะอีกหน่อยอีกหน่อย โอเคแอชลี่ตัวอ้วน อ๋อฮะดูซ้ายดูขวาให้ดีเข้าไป อูรูตุตู้อีกแล้วอ่ะ มีอะไรไหมมีอะไรไหม เปี้ยงหัวหลุดหัวหลุดไปดิ อย่าปาขวานนะกลัวแล้วปาขวานอีกแล้วนะปาขวานอีกแล้วนะเข้ามาใกล้ๆด้วยอะเข้ามาใกล้ๆแล้วนี่ไงจะได้ไม่ต้องปาขวานไง เอเลยเอาดิเอาดิมาดิ ก็มีเหมือนกันอ่ะก็มีเหมือนกันอ่ะเอาดิ อืมหืมโอ้ยหัวแตก หัวแตกไม่เป็นไรผมขอดันออกไปก่อนดันต้องดัน เออดันออกไปแล้วสไนเลย ก็เรียกจัดสรรจัดสรรทรัพยากรไม่ตายว่ะ สองสาม นัดที่สามนัดที่สามไม่เป็นไร นัดที่สี่บ้าเอ้ยลาฟากาตัวนี้ทั้งสี่นัดเลยเหรอวะ ตายแล้วกระสุนสไนผมหมดแล้วด้วย สงสัยต้องประหยัดกระสุนสไนแล้ว โอ้ยลาฟากาตัวเมื่อกี้ทั้งสี่นัดเลยนะสไนเฮ้ยสไนผมก็ ดูหน่อยวะอันนี้ damage ก็สิบสามเลยนะ ก็ไม่ธรรมดาอยู่นะครับ แต่ว่าทำไมยิงตั้งสี่นัด ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ เอ่อ ตรงนี้ต้อง ปกปัก ปักป้องแอชลีย์ แอชลีย์ลงมา เออ
Look, there's a gate here.
เออ รู้แล้วแอชลีย์ เอียดเอียดเอียดไงเอียดไง เอ้ย เดี๋ยว โอ้โห มึงง้างขนาดนั้น มึงให้กูตายเลยก็ได้ แอชลีย์ระวัง โอ้ดีนะไม่โดนแอชลีย์ดีนะไม่โดนแอชลีย์ โอเค ปล่อยปล่อยปล่อย เราไม่สน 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 อ่า ให้แอชลีย์เป็นคนกด เออ ตรงนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะมาเรื่อยๆตรงนี้ อุ้ย ทันปะวะ เออ ทันอยู่ไง ผมจะดึง ดึงมันมาตรงนี้ให้หมด ไม่มีใครนะ ไม่มีใครนะ เดี๋ยวขอเติมเลือดหน่อย เติมเลือด ไม่ต้องผสมก่อน ได้กินคุ้มๆ เอ่อ ตรงนี้ไว้ตรงนี้ อันนี้ โอเค อุ้ย ไอ้บ้า ถอยออกมาหน่อย เออ มันน่าจะยิงไม่โดนแล้วนะ ก็หวังว่าเช่นนั้น โอ้โห ยิงกูประจันหน้าอย่างนี้เลยนะ เออ เปิดแล้ว ประตูเปิดแล้ว เปิดอย่างไว เออ ต้องเคลียร์ยังไงก่อนดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยก็เติมเลือดไปเลย มีเยอะ มีเยอะ บ้าเอ๋ย ไอตัวใหญ่มันผุดขึ้นมาว่ะ ดูนะ โอ้ย แอชลีย์มานี่ แอชลีย์มานี่ ไม่นะ แอชลีย์ไม่นะ แอชลีย์ เอาไปทุกคน เอา เอาไปให้หมด ทุกทุกคน มาทางขวา โอเค ทุกคน เรารอด โอ้ย อยู่ไม่ได้นะตรงนั้น อยู่ไม่ได้ เพราะว่ามันมาเรื่อยๆ โอเค แอชลีย์ถอยมา ทุกๆคน ผมจะใช้ อืม ของมันต้องใช้ไง แล้วก็ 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 รอตรงนี้เลย เดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวมันก็มา รอแป๊บเดียว มายัง มายัง ผมไม่อยากขยับเลยว่ะ โอเค มีจุด save อยู่ อ้อ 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 อ้อเหรอ อ้อเหรอ มั้งนะ มั้งนะ
Wait.
นี่ไง นี่ไง บอกแล้วเดี๋ยวมันก็เปิด เดี๋ยวมันก็เปิดเอง
Follow.
Follow me เดี๋ยวรอของก่อน ห้าพัน ห้าพัน ห้าพันสำคัญมาก เพราะว่าลีออนตัวนี้ผมยังไม่ได้ซื้อชุดเกราะเลยนะ โดนอะไรก็โดนแรงไปหมด แรงทุกสิ่งทุกอย่าง เฮ้ย ฉุนเฉียวว่ะ อือฮึ เช็คอาหาร มีอะไรอีกไหม โอเพนมา เอ้ย กระสุนตั้งสามนัด มี มีเสียง มีเสียง เฮ้ย เสียงมันอยู่ไหนอะ เดี๋ยวมาเนี่ย เดี๋ยวมาเนี่ย แอชลีย์ เดี๋ยวมาเนี่ยหันกลับมา
Wait.
เฮ้ย ผมกลัว มันต้องอยู่แถวๆนี้แน่ๆเลย มันต้องอยู่แถวๆนี้เนี่ย แล้วมีเสียงอะ ผมไม่กล้าเดินไปว่ะ ถอย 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 พยายาม พยายามเรียก โอ้ย มึนหัวเอง เอาไงดีวะ เดินต่อไปเลยแล้วกัน เออ เจอแล้ว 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 ผมเห็น ทุกคนอาจจะไม่เห็น แต่ผมเห็น อืม เออ ด้านล่างก่อน เออ เออ โอ้โห คือผมลนลานมากเลยนะ เพราะว่ามันน่ากลัว ตัวนี้ต้องขี้ขลาดไว้ก่อน เวลาโดนแม่งขย้ำทีแม่ง โอ้โห สยอง ติดตา ภาพติดตาเลยทีเดียวเชียวนะ อืม เปิดได้ครึ่งเดียวเองเหรอ เออ สำรวจ นี่ไง ยา มียาแล้วก็มี มี เออ เอาหน้าถูๆไว้ก่อนไง เดี๋ยวก็เจอ แนะนำเลยวิธีหน้าถูเนี่ย เดี๋ยวออกซ้ายมา หวังว่าไม่มีอีกนะ เอ่อ ต้องมาคุยกันเหรอ
Leave it to me, Leon.
อ๋อ โอเค ดีมาก แอชลีย์ อ่า ต่อไปเป็นปืนกล อือหือ อ่า อันนี้น่าจะเป็นห้องเซฟเมื่อกี้ อ่า ใช่จริงด้วย เจอพ่อค้า โอเค เดี๋ยวขอ เจอกระเป๋า นี่นี่ นี่ นี่ แล้วก็ ผสมไปเลยนะ อือหือ โอเค ก็ดูดีขึ้นมาไม่น้อยเลยทีเดียวเชียวแหละ ว่าไอ้ขวดยาเนี้ย สามสีเนี่ยผมจะเก็บไว้ขายดีกว่าไหม แล้วก็ใช้ขวด First Aid
Welcome.
First Aid แทน
Got a selection of good things on sale, stranger.
Good
What are you selling?
โอเค อ่า มีอะไรขายบ้าง Emerald
Is that all?
ไป
<laughs> Thank you.
อันนี้อย่างละสองเก็บไว้ อ๋อ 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 โอเค
Come back anytime.
อ๋อตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่ อ่า ตาแมว เพชรตาแมวเลยนะ ใส่ก่อนเดี๋ยวลืม เอตาแมว คอมไบกับแมวโอเค ไป ต่อมาทางนี้ให้แอชลีย์
Wait.
เวส โอเค หนึ่งสองสามสี่ฮึบ ไงล่ะทีเดียวก็เสร็จสิ้น เอ่อ
Wait.
รอนี่ก่อน ไม่มีอะไรเลยเหรอ ขอขอเพิ่มหน่อยดีกระสุนน่ะมันต้องใช้เยอะอะ คนอื่นใช้อาจจะน้อยไงแต่ผมใช้เยอะไง มี first aid spray โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้ว น่าจะไม่มีแล้วนะ
Leave it to me, Leon.
เดินไปอย่างไว โอเคผมจะหันหลังมาเลย ตอนนี้ต้องยิงข้างหลัง แต่ถ้ามีระเบิดแฟลชก็จะง่ายอีกนิดนึง เออผมจะเน้นให้มันโดดขึ้นมาข้างบนรถผมก่อนนะแล้วค่อยยิง เพราะว่าอะไรน่ะเหรอ อูดูตุตุ เพราะว่าอ่าเผื่อมันจะมีกระสุน drop ไง เออถ้ามีกระสุน drop มันก็สบายผมละ ใช่ไหม โอ้แต่ว่าเยอะขนาดนี้ก็ต้องใช้ Borrowed Time เออ แค่นี้มันก็จะไม่กระจายกันแล้ว นี่ไงบอกแล้วมีกระสุน โอเคตายง่ายด้วยตายง่ายด้วย take เงิน take เงินนะ ข้างหน้ามีใครไหม ไม่มีไม่มีไม่มีมีแต่ข้างหลัง โอเค ค่อยๆค่อยๆสเปรย์ค่อยๆสเปรย์ ค่อยๆ โอเคโอเคไอ้พวกนั้นมันวิ่งติดบั๊กอะไรกันก็ไม่รู้ ลงไปก่อน ไม่พร้อม reload reload ดิ reload ดิ เฮ้ยรถรถรถยิงรถไปก่อน รถยิงแค่ให้ไฟไหม้แบบนี้ก็พอนะ ยิงแค่ให้ไฟไหม้พอ มีอีกมีอีกโดดขึ้นมา โอเคโอเค ขอของขอของ อ้าวอ้าว อ๋อรถรถมันยังวิ่งอีก เราก็ต้องยิงแค่ให้พอไฟไหม้อีกรอบหนึ่ง โอเคแค่นี้แหละแค่นี้พอแค่นี้พอ เออ อือฮึ โอเคเข้ามาจุด เรียกว่าจุดอะไรวะ จุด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  เดี๋ยวนี้มันจะเล่นลิ้นกับเราเรารอก่อน จอด
I'm leaving it to you.
โอเคเดี๋ยวลงไปจ้าแป๊บนึง อันนี้เหมือนจะเล่นลิ้นกับเรานะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูรอบๆก่อนมีของไหม ไม่มีนะขึ้นทางนี้แล้วกันนะ พอเราขึ้นไปปุ๊บ <laughs> ดูดิจากจากไม่มีใครก็มีเฉยเลยหันกลับมา โดดลงไปเลย ไม่ให้มันเล่นลิ้นกับเรา ขึ้นไป ไม่โดน อย่าเล่นลิ้นนะไอ้หนู คลิกรู้จักคลิกไหม โดดขึ้นมา เตะลงไปเลย เออ ลูกซองไหมลูกซองไหม อย่ามาเล่นลิ้นกับพี่อีหนูเออลงไปก่อน อืมดิ้นชักดิ้นชักงอ ไม่เอา ไม่เอานะ มึงลงมาจากไหนกันเนี่ยลงมาไม่เจ็บขากันเลยเหรอ โอเคปืนพกบ้างปืนพกบ้างเดี๋ยวงอนกัน หมดหรือยังนะ มีไหม นี่ไงไม่ชอบไงมันเล่นลิ้นอะไรกัน เยอะไม่รู้เหรอ สิ่งที่ทำมันไม่ใช่ว่าดีเลยนะมันรอบกัดผู้หญิงน่ะ <laughs> เดี๋ยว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  มึงมาได้อย่างไรกัน อุ้ยเกือบโดนหัวแอชลี่ อ้าวตายเลยเหรอ วายตายเลยวายวาย แอชลี่ก็โวยวายเนาะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ตรง ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อเจอแล้วอืม อุ้ยไม่โดน เฮ้ย นี่มัน นี่มัน เออกูขึ้นไปยิงข้างบนก็ได้ <laughs> ขึ้นไป พยายามเคลียร์ให้หมดก่อนนะครับผมเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของแอชลีย์ หืม ตรงไหนวะ พอเจอแล้ว โอเคผมว่าจะรอรอเสียงหมดก่อนไหม หรือว่ามันจะไม่หมด โอเคถือ ที เอ็ม พี รอไว้เลย รีบกดแล้วก็รีบไป โอ้เดี๋ยวว่าอยู่ว่าอยู่ว่าทำไมเสียงเพลงไม่หมด มันต้องหมดได้แล้วนาทีนี้นาทีนี้มันต้องหมดได้แล้วไง โอเค เปิดกล่องก่อนผมยังไม่รีบกดนะเพราะรีบกดกลัวว่ากลัวว่าจะมีความเพิ่ม เก็บก่อน โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะไปลงทางโน้นเพราะว่ามีของ สับคันโยก โอเค แต่ทำไมเพลงมันไม่หมดเลยวะไม่มีเพลงเลยดับเลยนะเพลงไม่ดับเลย อือฮึ ขึ้นต่อโอเคมีความไปต่อ รอตอนนี้ก็รอแอชลีย์เป็นไงบ้างเล็ง ยิงได้อุ้ย แต่ว่ายิงหัวไม่โดนไงต้องยิงตรงตัวยิงตรงตัวตายแน่นอนดูดิ โอ้ดีนะผมยิง <laughs> ยิงไม่แม่น หรือว่าแม่น คือถ้ายิงเข้าหัวปุ๊บนะ จริงๆงะโอ้โห ผมนี่มันเซียนจัดๆ ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะประมาณนี้พอ เดี๋ยวรอมีเสียงมาตโนะมาตโนะมันในปราสาทนี่หว่า มีอีกไหมเนี่ย มีอีกไหมเนี่ย ไม่มีนะ เออมีดิโอ้โหไม่มีได้ไงใช่ไหม ต้องดันแล้วอย่างนี้ต้องดันแล้ว ต้องดันลงไปก่อนแล้ว โอ้โห พี่เออเดี๋ยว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  พี่เอานี้เลยนะเอางี้เลยนะพี่นะ พี่เอางี้ไม่ถูกนะขอ ดื่มยาก่อนต้องดื่มก่อน ไม่ดีไม่ดีสีเหลืองยังมี แถบผมยังไม่เต็ม เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ เอ่อ เอาแบบรีบร้อนไปก่อนรีบร้อนไปก่อน ผมรีบร้อนอยู่ โอเค รีบเก็บนะเพราะว่าเดี๋ยวพักซีแล้วเก็บไม่ได้ เออยิงยิงยิงไปก่อนยิงไปก่อน จ้าจ้าจ้า เข้าใจแล้วจ้า โอเค เรียบร้อยจบไป จบไปเด้ อ้าวมายืนจ้องหน้าอะไรอย่างนี้ไอเราก็นึกว่าคัตซีนนาน เช็ค ไม่มีอะไร โอเคดูรอบๆดูรอบๆก่อน เผื่อมีอะไรจำเป็นไง เอ๊ผมว่ามันน่าจะมีระเบิดแอบอยู่ป่ะ สงสัยจำผิดจำผิด ไม่ได้เล่นนานมาก มันก็ต้องมีจำผิดกันบ้าง มีทองห้าพัน มีทอง นี่ไงว่าแล้วจำไม่ผิดแต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนแค่นั้นเองว่าไงหลวงพ่อเอ้ยไม่ใช่หลวงพ่อดิ <laughs> เอ่อพ่อค้าโอ้โหคิดชื่อตั้งนานเมื่อกี้ ไม่ save ไม่ save ไม่ save
Welcome.
Welcome
Got a selection of
โอเคอ่าผมมีอะไรขายบ้างอ่ะ
good things on what isn't selling.
ไม่ค่อยได้เจออะไรมาขายเลยเนาะ ไม่มีอะไรให้ขายเลย เอ่อ เอ่อ อันนี้มีอันเดียวเก็บไว้ก่อนหุ้ยตังมีแสนสี่ซื้อดิ
What are you buying?
ลืมซื้อ
Is that all?
เออ ลดความเสียหายตั้งสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
Thank you.
อืม ต่อมาก็ ต่อมาก็ ไม่มีแล้ว ไม่มีอัพมั่ง
What are you buying?
อัพมั่ง Broken Broken อ่า ผมไม่ได้ใช้เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน Striker Striker เดี๋ยวขอดูกระสุนก่อนเหลือเท่าไหร่ เหลือศูนย์พอดี โอ้โห ผมว่าคุ้ม อย่างนี้คุ้มดิ เร็ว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 
What are you buying?
เหลือกระสุนอย่างนี้ก็ต้อง
Is that all, stranger?
จัดสิครับ หมื่นแปด
<laughs> Thank
เดี๋ยวมาอัพใหม่จ้า เก็บไว้ก่อน เก็บไว้รอพี่ก่อนนะน้อง เอ่อ ไรเฟิลเหรอ ไรเฟิลเหลือแต่ความแรงแล้วอะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ป่ะ แล้วก็ Exclusive โอเค ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วล่ะ Broken Butterfly ไหมเพิ่มความแรงไปเลย เดี๋ยวไปแอบยิงซะหน่อยดีกว่ามั้ง เออ ไปแอบยิง Broken ซะหน่อยดีกว่า เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ก่อนอื่น อัพความแรงนี่ดีกว่ามั้ง หมดตัวเลยเนี่ย ถ้าอัพความแรงทีเดียวหมดตัวเลย ที เอ็ม พี ก็เหลือแค่ Exclusive งั้นเอาเป็น Broken แล้วกัน
Is that all?
ผมคิดว่าอาจจะ มีโอกาสต้องใช้อยู่
Thank you.
Reload Speed ไหม
Is that all, stranger?
เออแต่ว่าอัพกระสุนรอบหน้า สองหมื่น น่าจะมีตังค์อยู่แหละ น่าจะมีตังค์อยู่แหละ เออ ผมมั่นใจอยู่ โอเค เดี๋ยวขอสำรวจร่างกาย มีบาดแผลกินเลย ไม่ต้องห่วงแล้วนาทีนี้ ไหน อัพสิ ยี่สิบสองนัด ยี่สิบสองนัด Broken แปด อันนี้ อุ้ย เหลือเศษ ใช้ไปเลย ใช้ไปเลย ทำไมผมขี้ห่วงนี่จังวะ ที เอ็ม พี ก็เต็มแล้ว ผมขี้ห่วงกระสุนลูกซองจังวะ โอเค เหลียงนี้เลย เลียง <laughs> มีเหลียงด้วยเมื่อกี้ <laughs> พูดแล้ว <coughs> ไม่ได้ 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 อือฮึ อย่างนี้ อย่างนี้ โอ้โห เกมแจกกระเป๋าที่แท้ทรู ทำไงให้สวยนี่ ทำอย่างนี้แล้วจะสวยไง โอ้ เท่านี้แหละ เท่านี้แหละ ยาเยอะมากแต่กระสุนไม่ค่อยมี อ้าว สวัสดีแซดเลอร์
I can feel them growing ever so strongly inside you.
Sadler!
แซดเลอร์ ยะ อืม มันคือการแสดงของลีออนป่ะ
Perhaps you can resist, but you cannot
You cannot.
disobey. Now, come to me, Ashley.
ครับ Come to me, Ashley.
เออ โคตรการแสดง <laughs> แอชลีย์แล้วก็โยนที่ติดตาม โคตรเจ็บปวด <laughs> โอเค ลุกขึ้นมาแล้วทำไงต่อ
It's already begun.
อ๋อ <laughs> จบ part เฉยๆ โอเคครับผม ถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe กันด้วยนะครับผม ซึ่ง เหนื่อยจริงๆ <laughs> เหนื่อย เพราะว่ากูต้องไปตามจับมันกลับมาอีกแล้วเนี่ย อีแอชลีย์เนี่ย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ